สวัสดีครับ Run Around Reaction นะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ในวงการเพลงเหมือนเดิม่
สวัสดีครับ ใช
นะฮะ ซึ่งเป็นเพลงเรียกว่า cover ไหม cover แต่เป็น live session นะฮะ
ก็เป็น cover ใช่
ของเมนอีกหนึ่งคนของเราเอง นั่นก็คือน้อง พีพี Krit นะฮะ
พีพีกรีด
ในบทเพลง
นอกสายตา
นอกสายตานั่นเอง เราไปดูกันเลยฮะ
ครับชอบที่เขาทำแบบนี้เนาะสะท้อนข้างในอ่ะ
นึกถึงพี่แคทเทียอย่างงี้ แต่น้องจะต้องตัวเปื่อยไหมอะ
เอ้ย ใช่ไม่ได้ถ่ายแป๊บเดียวแน่
แช่เท่าไหร่อ่ะเป็นผื่นขึ้นแน่
แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ
กลายเป็นเอกลักษณ์น้องแล้วเนาะ
ๆใช
ทุกข์เมื่อเธอ
่
แต่งใต้ตาเป็นแบบร้องไห้
เสียใจ หัวเราะและร้องไห้ไปกับเธอ
อุ้ย
ไม่เลิศ
ทุกครั้ง
ตะโกนเวอร์
แม้เธอจะไม่หันมาฉันยังเฝ้ามองทุกวัน
โอ้ยนึกถึงยุคสมัยก่อนเลยอะ
ได้เฝ้าดูห่างๆมันก็
พี่แคทอะ เพลงนี้ดังมาก
ยังพอใจไม่หวังให้เธอมีใจไม่ห่วงถ้าเธอมีใครไม่หวังยิ่งไปไกล
โอ้ยดี นาฤเบศกูโนใช่ไหมหกก
ไม่ต้องการร้องขอได้ยืนอยู่บนพื้นดิน
ดีเนาะ
พื้นเดียวกับเธอก็พอ
เพลงแม่งโคตรน้อยใจอ่ะ
ฉันก็มีความสุขอยู่กับฝันของฉันเท่านี้
จ้างง่ายอยู่
อยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกลฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้แต่ฉันยังรอสักวันเธอหันมองผ่านทางนี้แค่สักวินาทีเธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
ตอนนั้นประถมได้มั้ง
และแม้ว่านานเพียงใด
ที่เพลงนี้ออกอ่ะ เราเรียนประถมอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
แม้ไกล
ตอนไหนก็ไม่รู้อะตอนนานอะ
ดังเดิม
จำได้ว่าเรียนประถมอยู่เลยแคทริยาอังกฤษเนี่ย
ยังเฝ้ารอเธออยู่ต่อให้ไกลแค่ไหน
แค่นี้เลยเนาะ
อืม อยู่เลยเซตเดียว
เซตเดียวเลยอะ
อยู่ในสายตาไม่เคย
แต่ไม่เบื่อเลยอะโอ้
โอ้ยดี
อยู่ในหัวใจ
เหมือนเป็นเสื้อ
ฟองเป็นใจมาก
มีเธอไกลอยู่ในฝันของฉัน
เหมือนใส่เสื้อ
จริง
เวอร์มาก
อยู่นอกสายตาของเธอ
โอ้โอ้
อ่า
ตั้งไกล
โอ้
feel feel
ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอสักวัน
โอ้ยน้อง inner ดีมาก
เธอหันมองผ่านทางนี้
แล้วมันขึ้นไปอย่างนั้นได้ไงน่ะ
วินาที
ตีขึ้นไปไง
เธอเห็นฉันคนนี้ในสา
โอ้แล้วถ่ายกว่าจะเสร็จอะเปื่อยนะ
ย
จริง
น้องอะ
ไม่เปลือง costume เลยอะ
เออ แต่ต้องตีฟองเรื่อย
ใช่
ๆ ดีว่ะ
ไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่ในหัวใจแต่ขอมีเธอใกล้อยู่ในฝันของฉันก็พอ
เชิญเชิญเชิญ
อยู่นอกสายตา
เอาอยู่จริงเนาะเซตเดียวเลยอ่ะ
ของเธอ ไกล
จริง
ฉันนั้นก็ทำได้
inner เขาดีอ่ะ
แค่มองจากตรงนี้แต่ฉันยังรอสักวันเธอหันมองผ่านทางนี้แค่สักวินาทีเธอเห็นฉันคนนี้ในสายตาอืมอืม
ดีแบบดี
อืมอืม
น้องยังไม่เคยออกเพลงเร็วเลยว่ะ
โอ้
ที่เป็นเพลงเดียวอ่ะ ใช่ไหม
ก็ไม่มีแบบไม่มีแบบไม่มี dance อะไม่มีแบบถึงขนาด
เธอเห็นฉัน
นี่ไง
เร็วอะ
พีพีกริดเนี่ย อยาก
ในสายตา
เอ่อ กราบขอร้อง ไปนะตรงนี้เผื่อใครได้ผ่านมาเห็น ที่เป็นผู้เกี่ยวข้องช่วยออกซิงเกิลเพลงเร็วให้น้องสักหนึ่งเพลง เป็นเพลงแดนซ์มันๆอะนะ อยากเห็นน้องเต้น เป็นเพลงแดนซ์แบบ มีท่าเต้นอะเนาะ
ได้แบบ dance ไปเลยอืม
เพลงเร็วโฟร์อีฟ อะ <laughs> อะไรแบบนั้นน่ะ เป็นแบบราชินีเพลงแดนซ์อะ อยากเห็น เพราะจริงๆน้องเต้นน้องก็เต้นได้นึกออกปะ
ลองเต้นได้ใช่ไหม
เออน้องเต้นได้อะแล้วมันก็รู้สึกว่าน่าจะมีความกะกันด้วยนิสัยอุปนิสัยของน้องอะ
อืม
ความกะกันความแสบตรงนั้นอะอยู่ในเพลงน่าจะสนุก อืม รอดูแล้วก็เพลงนี้เป็นที่ประทับใจเหมือนเอาจริงๆพอฟังแล้วนึกถึงยุคก่อน
ใช่แล้วคือด้วยความเป็นเพลงเก่าแล้วมา cover คือมันเป็นเพลงที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วพอมาทำใหม่
อืม มันเออ
มันดีอะมัน
แล้วมันเรียกอารมณ์ยุคนั้นกลับมา
อืม
หลายๆคนอาจจะไม่ทัน น้องๆหลายๆคนที่แบบ เออ เป็นแฟนคลับของน้องพีพีกฤษฏ์อาจจะไม่ทัน
ใช่ แล้วก็ หลายๆคนก็ทันแล้วพอเรามาฟังเวอร์ชันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบดีบอกเลยว่าทุกอย่างคือร้องดีแล้วก็ inner น้องก็
มัน
ทุกอย่างมันลงตัวเออใช่มันต้องบอกว่าทุกอย่างมันลงตัวมันเลยทำให้เพลงเนี้ยสมบูรณ์แบบในอีกหนึ่งเวอร์ชัน
ลงตัวอืม ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปฟังวน นะ ก็เข้าไปดูกันด้วย แล้วก็ตอนนี้น้องพีพีก็เปิดสังกัดของตัวเองแล้วเนาะพี
ใช
พี Grid Entertainment ก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของน้องด้วยนะครับผม
่ ใช่แล้ว
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราต่อด้วย หลังจากนี้ก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่มันหลากหลายมากขึ้นเนาะ
ใช่
อืมใคร
ให้มันวาไรตี้จะได้จะได้เหมือนแบบมีอะไรให้ดูในหลายๆรูปแบบหลายๆแบบหลายๆอัน
ใช่ คือพอคอนเทนต์มันให้คอนเทนต์มันวาไรตี้มากขึ้น ทุกคนจะได้แบบมีอะไรให้เลือกดู แล้วก็ใครอยากให้เราทำ
ใช่
react อะไรก็
แนะนำเข้ามาได
เอ่อคอมคอมเมน้ต์เข้ามาได้ เราก็จะเลือกดูตามวันและเวลาที่เรามี
ใช
<laughs> เท่าที่มีจะพยายามจัดสรรเวลามาดูให้ได้ครบทุกอันที่คอมเมนต์นะครับ
่
อันไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ทำ แต่ว่าเราต้องจัดสรรเวลานิดนึงเนาะ เออ ก็อาจจะมาช้ามาเร็วก็รอติดตามแล้วกันนะฮะผม ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Run Around ด้วยนะครับ
ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับผม
ใช่แล้ววันนี้ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย